บ้านที่มีแต่นายก ในบ้านหลังใหญ่สีขาวสะอาดตา มีครอบครัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครอาศัยอยู่ ที่นี่ ทุกคนคือนายกรัฐมนตรี เริ่มจากคุณพ่อท่านรัฐ เขาคือ นายกรัฐมนตรีแห่งบ้านผู้บัญญัติกฎระเบียบหลัก ทุกคนต้องตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้า และห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่ม คือกฎหมายสูงสุดของเขา ถัดมาคือ คุณอาพฤกษาเธอคือ นายกรัฐมนตรีแห่งสวนสวย เธอมีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจว่าจะปลูกดอกไม้อะไร และผีเสื้อตัวไหนจะได้รับอนุญาตให้บินเข้ามาในอาณาเขตของเธอ ในครัวอำนาจทั้งหมดเป็นของคุณรัสริน ลูกสาวคนเก่ง เธอคือนายกรัฐมนตรีแห่งห้องครัว ผู้ประกาศเมนูอาหารในแต่ละวัน และคำตัดสินของเธอว่าอะไร อร่อยถือเป็นที่สิ้นสุด และสุดท้ายคือ คุณพัฒน์ลูกเขยผู้เงียบขรึม เขาคือ นายกรัฐมนตรีแห่งเทคโนโลยี ผู้กุมรหัสผ่าน ไวไฟ และจัดสรรเวลาการดูโทรทัศน์ของทุกคนในบ้าน แล้ววันหนึ่ง วิกฤตการณ์ทางการเมืองก็บังเกิดขึ้น คุณรัสรินต้องการเด็ดใบกะเพราไปทำอาหาร แต่คุณอาพฤกษาได้ประกาศให้ต้นกะเพราเป็นพืชสงวนที่ห้ามแตะต้อง ความขัดแย้งบานปลาย เมื่อคุณพัฒน์ต้องการติดตั้งระบบรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ แต่คุณอาพฤกษากลัวว่ามันจะรบกวนระบบนิเวศของเหล่าไส้เดือน ท่านรัฐพยายามไกล่เกลี่ยโดยใช้กฎหมายหลักของบ้าน แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะไม่มีกฎข้อไหนเขียนเรื่องใบกะเพราหรือไส้เดือนเอาไว้เลย บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในที่สุด คุณรัสรินก็เสนอญัตติเปิด ประชุมคณะรัฐมนตรีฉุกเฉิน เธอบอกว่าเราต่างก็เป็นนายก แต่เราอยู่ในบ้านเดียวกัน เราต้องทำงานร่วมกัน ทุกคนเห็นด้วยพวกเขาร่วมกันร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา ส่วนได้ระบบรดน้ำอัจฉริยะ โดยที่คุณอาพฤกษาเป็นผู้กำหนดเวลา คุณรสรินได้ใบกะเพราไปทำอาหารอร่อยๆ และบ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เพราะนายกทุกคนเรียนรู้ที่จะบริหารประเทศ เอ๋ย บริหารบ้านร่วมกันอย่างสันติ